น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์พิกุลสาริยา ผู้เดินมรรคในระดับสอุปาทิเสสนิพพานธาตุในสัมมาญาณะ ครับเชิญครับท่านอาจารย์อาการทางจิตของท่านเป็นไงบ้างครับ
นอบน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะนอบน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อาการทางจิตของข้าพเจ้า เอานะล่าสุดก็ เมื่อวานแล้วก็เมื่อเช้าเจ้าค่ะนะล่าสุด เดี๋ยวค่อย ย้อนไป วันแม่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เอาเมื่อเช้าเมื่อวานกับเมื่อเช้าก่อนเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ อาการทางจิตของข้าพเจ้า ช่วงนี้ก็ จะเป็น พ่อบ้านมาอยู่ด้วย ตอนแรกก็ต่อต้าน ไปไปมาแล้วก็เป็นธรรมชาติดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว แล้วก็
เข้าใจได้ยังไงเหรอ
ใน น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์ผู้นำจิต แสดงธรรมให้ข้าพเจ้าฟังข้าพเจ้าก็รับรู้เจ้าค่ะว่าท่านอาจารย์ตอนแรกข้าพเจ้าก็ต่อต้านกีดกันว่ามันไม่เป็นธรรมชาติแล้วมาทำไม อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็
ไม่เข้าใจไม่เป็นธรรมชาติมาทำไมขยายความหน่อยท่านอาจารย์
มา น้องกลับสาธุน้องกลับขอโอกาสเจ้าค่ะ ก็เขาก็ คุณบุญชูบอกข้าพเจ้าไม่สบายเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ อยู่ๆก็เป็น ที่ทานข้าวไม่ได้ก็เป็นแผลในลำคออย่างเงี้ยเจ้าค่ะไปหาหมอไหนก็ ตรวจหาโรคอะไรก็ไม่มี เขาก็ให้ยาอักเสบมากินให้ยาอะไรมากินเขาก็เลยลงมาดูเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เห็นว่า
อยู่ที่ไหนอ่ะอยู่คนละที่เหรอครับ
มี คุณบุญชูอยู่หนองบัวลำพูเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ขับรถอยู่พัทยาเจ้าค่ะ
อ๋อสาธุ ก็เลยขึ้นรถนั่งรถมาหาท่านที่พัทยา ท่านกลับไม่ดีใจใช่ไหม
ไม่ได้
ธรรมดาต้องดีใจเนาะ สามีภรรยานะ โดนมารเข้าสิงไกลพรหม สาธุ
ทำกับสาธุเจ้าค่ะ
เอาเชิญครับท่านอาจารย์
ข้าพเจ้าก็ ต่อว่าหลายอย่างมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยมา โอ้ยพี่ปุณทำไมพูดอย่างนี้ ไอเป็นห่วงเด้ไอเป็นห่วงว่าพี่ปุณบ่สำบายก็มากอดมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทีนี้ พอตอนเย็นข้าพเจ้าก็ ไม่ได้นั่งสมาธิเจ้าข้าพเจ้าก็ตึงใหญ่เลยเจ้าค่ะท่านค่ะ ตึงเครียด ทำไมก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่จะกลับอะไรอย่างเงี้ยก็ถามไปถามมากลายเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นไปให้เขาเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เขาก็ว่าเอ๊ะทำไมพี่กุลเป็นคนอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ทำไมไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย จะเหมือนเดิมอะไรหรอกอะไรเขาทักบ่นไป เขาก็งง พอช่วงนั้น หลายวันอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก่อนที่ท่านอาจารย์จะโทรมาก็อยู่ประมาณ4 วันเต็มๆเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้องก็สาธุเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ พอมีความอย่างนั้นเกิดขึ้น ว่าไม่ธรรมชาติข้าพเจ้าก็มึนไปด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็บวกกับข้าพเจ้าไม่สบายด้วย ลุมเล้าไปหมดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ คุณเจ้าค่ะ พอ
สาธุ
ตอนนี้ก็เข้าใจแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เข้าใจได้ยังไงอ่ะทำไมถึงเข้าใจได้
สาธุเจ้าค่ะ ก็มันเป็นธรรมชาติเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาก็มาดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ อะไร ก็อยู่ข้างนอกก็ดับผัสสะได้เดินมากได้เหมือนเดิมไม่จำเป็นต้องไปนั่งแต่อยู่ในสมาธิแล้วก็ จะเข้าสมาธิให้ได้แล้วก็ไม่ได้เข้าก็เครียดก็เป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะไปสร้างนั้นให้ผู้เดินมรรคให้ เป็นไม่เป็นธรรมชาติเจ้าค่ะกดดัน ข้าพเจ้าเองอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
หรือไปบังคับเขาเนาะ
รู้เจ้าค่ะ
คือระดับตั้งแต่วิมุตติขึ้นมาเนี่ย สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้แล้ว นะครับการเดินมรรคก็สามารถดับผัสสะอยู่กับปัจจุบันได้สบายๆบรรลุก็บรรลุ ตามธรรมชาติได้เลยนะครับและการทำสมาธิก็ไม่ได้ใช้เวลามากมาย นะที่จะต้องใช้เหมือนเดิมในการปฏิบัติก่อนที่จะบรรลุวิมุตติ ตอนนี้ท่านอาจารย์ขึ้นมาระดับนี้แล้วเนี่ย เป็นการปฏิบัติโดยธรรมชาติอย่างเดียว นะครับเดินยืนนั่งนอนดื่มกินพูดคิดทำเข่งก็เป็นกายคตาสติ นะครับเกิดสัมปชัญญะขึ้นมาโดยอัตโนมัติ นะครับเพราะนั้นการปฏิบัติก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปก็จะง่ายกว่าเก่า เพียงแต่ว่ามาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในอดีต เข้าใจอนาคตและอยู่กับปัจจุบันและไม่ยึดปัจจุบันปล่อยวางปัจจุบันเท่านั้นเอง นะครับเพราะนั้นที่ผ่านมาก็ ไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจก็โดนมารเข้าสิงไกลพรหมทันที นะครับ หลังจากได้ทำจากเราไปแล้วก็ปรับเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อันดับแรกก็หนึ่ง ไม่พูดไม่ขี้บ่นพอมองก็รู้แล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ดับ เจริญองค์มรรคและมรรควิธีสี่องค์ธรรม เขาพูดมาเขาตอบโต้ไป เขาก็คือ เขามาเขาก็คิดถึงเนาะเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไปไหนก็กินข้าวด้วยกันทำงานแล้วก็มาอยู่ด้วยกันโอ้นานๆมาหาก็ให้อยู่ด้วยหน่อย เขากอดเขาอะไรก็ เป็นธรรมชาติเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก่อนหน้านั้นก็คือ จะกอดทำไมเนี่ย ร้อนก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ เจ้าเอ็มซีมากเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เอา ไป อย่าง น้อมกลับขอกมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ไป ก่อน ที่ข้าพเจ้า ตอน ที่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะหาย ท่านอาจารย์โทรมาให้ทำข้าพเจ้าก็ น้อมนำไปปฏิบัติที่ข้าพเจ้าป่วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อันนี้จะเป็นสองเรื่องรวมกันอยู่นะท่านอาจารย์
ข้าพเจ้าก็ สาธุเจ้าค่ะ
เรื่องแรกก็คือเรื่องคุณสามีกับท่านอาจารย์ที่ ท่านอาจารย์เข้าใจในการเดินมรรคผิด ว่า คุณสามีกับท่านอาจารย์จะมาติด เนื้อต้องตัวจะมานอนกายกันไม่ได้อันนี้เข้าใจผิด นะครับอันนี้เข้าใจผิด
สาธุเจ้าค่ะ
เมื่อเราอธิบายธรรมให้ฟังแล้วก็จะต้องอยู่เป็นธรรมชาติเหมือนกับพระองค์ นะก็อยู่เป็นธรรมชาติกับคุณลูกกับคุณภรรยาที่อยู่ในป่านะเพียงแต่เข้าใจธรรมชาติแล้วก็ปล่อยวางธรรมชาติไม่ยึดไม่ติดนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เขาก็จะต้องอยู่กับ ความเป็นจริง นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากทำบุญร่วมชาติกันมาตั้งแต่อดีต จนมาพบชาติสุดท้ายนะครับก็จะต้อง ได้รับวิบากกรรมพร้อมๆกันได้ทำพร้อมๆกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นธรรมชาติแต่ละท่านที่สร้างมาอันนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวก่อนตอนนี้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วตอนนี้เคสนี้ครอบครัวนี้จบหรือยัง
จบแล้วเจ้าค่ะอาจารย์
จบแล้วเข้าใจแล้วปฏิบัติกันถูกต้องแล้วเนาะ
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าถูกเนื้อต้องตัวไม่ได้หอมแก้มก็ไม่ได้นอนกายกันเข้าใจผิดอันนี้เข้าใจผิดนะครับทางขององค์ไม่ใช่ปฏิบัติแล้วอยู่กันด้วยกันไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราเป็นปุถุชนเนาะ ปฏิบัติจากปุถุชนมาสู่อริยะเพราะนั้นเราอยู่ในระดับของ พระสาวกนะครับพระสาวกระดับไหน นะครับระดับไหนครับ พุทธบริษัทสี่มีอะไรบ้างภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาเพราะนั้นเราอยู่ในระดับอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทสี่อยู่แบบนี้เพราะนั้นอุบาสกอุบาสิกาอยู่กับครอบครัวได้ครับ นะครับแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้นะครับถูกต้องตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดไม่ต้องไปโกนหัว นะครับไม่ต้องไปนุ่งขาวห่มขาวไม่ต้องไป บวชเป็นพระภิกษุ เพราะอยู่ในพุทธบริษัทสี่พระองค์ตรัสไว้แล้วชัดเจน นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไปฝืนพุทธบริษัทสี่พุทธบริษัทสี่ก็คืออุบาสกอุบาสิกาที่สามารถปฏิบัติธรรมได้ นะครับจะนุ่งขาวห่มขาวก็ได้ไม่นุ่งก็ได้ นะครับแล้วก็เป็นผู้ทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ รู้ธรรมของพระองค์ มีธรรมตามระบบที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในองค์ธรรมจักรสี่ ในองค์ธรรมพระโสดาบันจนถึงพระอรหัตผล นะครับเมื่อรู้ตรงนี้เข้าใจตรงนี้ถูกต้องตามอริยสัจของพระองค์แล้วนะครับอยู่ในรัตนห้าแล้ว ใช่ไหมทำตามรัตนห้าแล้ว ก็สามารถที่จะเดินมรรคได้เลย นะไม่ใช่มีข้อบังคับข้อห้ามที่ไหนพระองค์ไม่ได้ห้าม นะไม่รู้กันเองแล้วก็มาขีดเส้นให้กับตัวเองกันนะครับ พอเข้าใจแล้วนะแบบนี้นะ
สาธุเจ้าค่ะพอเข้าใจเจ้า
เมื่อเข้าใจแล้วเราก็ขออนุญาตจบเรื่องนี้ก่อน แค่นี้นะแล้วเดี๋ยวก็เรื่องต่อไปก็ขออนุญาตวางสายก่อน นะ อนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์พิกุลจริยาผู้เดินมรรคในระดับ สัมมาญาณะนะครับสาธุครับสาธุ
น้อมน้อมกราบเจ้าค่ะเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบ
สาธุ